เพลง Exercise ของ หนูน้อยเก่งและดี มีหนูน้อยตัวเล็กๆคนหนึ่งนะ alert มาพอเพลงนี้ขึ้นเห็นกระดูกเต้นได้ เลยเต้นไป เต้นได้สวยเลยเดียวโอ้คุณพ่อคุณแม่ก็ ดีใจปรบมือเชียร์กันใหญ่ แต่มีอยู่ท่าหนึ่งเนี่ย ทำให้พ่อแม่ต้อง ตาเหลือกเลย คือไอ้ตอนท่าว่าคุณก็เคยตาแล้วหงายปึ๊กลงไป หัวก็แทกพื้นเลย อืม ต้องเลยไปอุ้มหนูน้อย หนูน้อยเก่งและดี alert คุณคนนั้นเคยตายเพราะฉะนั้นท่านี้นี่ห้ามลอกเลียนแบบ เป็นความสามารถเฉพาะตัวไอ้ท่าหงายหลังนะ ก็เป็นนึกว่า จะมีหนูน้อย <laughs> innocent จริงๆเลย น่ารักดีแต่ก็อันตรายต้องดูให้ดีๆนะ เฮ้อพุทธศิลป์นี่ รังแกหนูน้อยแล้วเนี่ยอย่างนั้นนะ เรื่องความตายนี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง คิดทุกวันนึกทุกวันวันละสองเวลานะจ๊ะ คือตอนหายใจเข้าครั้งหนึ่ง ตอนหายใจออกอีกครั้งหนึ่ง ทำวันละสองเวลาเท่านั้น เพื่อที่ว่าเราจะได้ มีกำลังใจในการสั่งสมความดี ไม่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท จะได้ดำเนินชีวิตถูกวัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ ที่เกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีอย่างน้อยก็เกิดมาสร้างบารมี จะได้สั่งสมบุญยกริยาวัตถุสิบประการ ทางแม่แห่งบุญสิบอย่างนั้นแหละ สั่งสมกันทุกวันเลยอย่างน้อยก็ได้ บุญยกริยาวัตถุสามคือทานศีลภาวนาเป็นต้นนะจ๊ะ ทำกันทุกวัน เราก็จะได้บุญใหม่กันทุกวัน พอที่จะไปทดแทนบุญเก่าที่เราหมดกันไปทุกๆวัน เรามีชีวิตอยู่กับพระบุญเก่าเนี่ยมันหล่อเลี้ยงอยู่ เหมือนตะเกียงที่มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงเอาไว้ จึงจุด ความสว่างโพลงขึ้นมาได้ ชีวิตก็เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นสิ่งที่ เราจะต้อง ตอกย้ำซ้ำเดิมมันให้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ถ้าหากว่าทำตามในเนื้อหาเพลงที่ ที่บอกเอาไว้นะจ๊ะก็จะทำให้ ความรู้สึกกลัวตายเนี่ยมัน เบาบางลงไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ความตายที่เป็นสิ่งน่าน่ากลัวกลายเป็นความตายที่ เราไม่กลัวกันแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเราพร้อมเสมอเนื่องจากเติมบุญเติมบารมีกันไปทุกๆวัน